ราคาทองพุ่งไม่หยุดปีใหม่มีลุ้นเฉียด 70,000 มิติหุ้น ราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาถือได้ว่าขยับขึ้นอย่างร้อนแรงสร้างสถิติสูงสุดครั้งใหม่ แต่ละระดับ 4,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์และในประเทศไทยราคาทองแท่งแตะระดับบาทละ 67,400 บาท ก่อนที่จะย่อตัวลงเพื่อปรับฐานในวันที่ 17 ตุลาคม 68 ผ่านมาถือเป็นเรื่องปกติหลังจากการปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วโดยการเคลื่อนไหวในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัจจัยสำคัญหลายประการที่นักลงทุนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ราคาทองระยะสั้นยาว ในช่วงระยะสั้นนี้ราคาทองคำอาจเผชิญกับการปรับฐานในจากปัจจัยกดดันเฉพาะหน้า แต่เมื่อพิจารณาในภาพรวมแล้วแนวโน้มพื้นฐานในระยะยาวยังคงมีเสถียรภาพและบ่งชี้ถึงทิศทางการเติบโตที่ชัดเจน นายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำระบุว่า ราคาทองคำที่ร้อนแรงและพุ่งแรงผิดปกติในรอบนี้ก็คือแรงเก็งกำไรจากกองทุน ที่เข้ามาซื้อขายเพื่อเก็งกำไรและถือกระแสนี้ร่วมด้วยโดยกลุ่มลงทุนระยะยาวหากเป็นการลงทุนด้วยการซื้อทองคำจริงๆยังสามารถลงทุนได้และคาดว่าราคายังขึ้นต่อไปได้อาจถึงระดับบาทละ 70,000 บาทและหากราคาปรับลงมาน่าจะใช้เวลาไม่นานก็จะดีดกลับไปส่วนกลุ่มนักลงทุน Gold Future หรือซื้อขายสัญญาล่วงหน้าโดยเฉพาะนักลงทุนที่ใช้มาจิ้นซึ่งมีการจ่ายเพียง 5-10% ของมูลค่าและหวังกำไรมากๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ระวังฟองสบู่กดราคา ราคาทองที่ดีดตัวขึ้นรุนแรงจนเริ่มเข้าสู่ภาวะฟองสบู่ทำให้ราคาย่อตัวชัดในวันนี้ 19 ตุลาคม 68 ที่ราคาทองคำในประเทศปรับลดลงบาทละ 1,200 บาททำให้ราคาทองแท่งลงมาเหลือที่ 66,000 บาท นายประกิต สิริวัฒนเกต กูรูจากบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ระบุว่าราคาทองในช่วงนี้ปรับขึ้นสูงรีบไปว่าเกิดภาวะฟองสบู่จากนี้ไปนักลงทุนจะต้องระมัดระวังในการย่อตัวเพราะทุกปัจจัยตลาดรับรู้ไปหมดแล้วเกี่ยวกับราคาทองถึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ราคาทองจะย่อตัวรุนแรงในช่วงนี้อย่างไรก็ตามในช่วงระยะยาวทิศทางราคาทองมีพื้นฐานแกร่งและมีโอกาสขยับขึ้นไปต่อได้แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงระยะย่อตัวของราคาทองคำจึงแนะนำให้ระมัดระวังให้มากที่สุด ราคาล่าสุด สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งแรกประจำวันที่ 19 ตุลาคม 68 เมื่อเวลา 9:14 น.ราคาทองลดลงบาทละ 1,200 บาททำให้ราคาทองวันนี้เป็นดังนี้ ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 65,900 บาท ขายออกบาทละ 66,000 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ 66,800 บาท ขายออกบาทละ 64,581.60 บาท ติดตามช่องทางมิติหุ้นเพื่อรับข่าวสารตลาดทุนได้ตามลิงก์ด้านล่าง เว็บ https://www.mitihun.com/ Facebook https://www.facebook.com/mitihun YouTube https://www.youtube.com/mitihunofficial7770 TikTok www.tiktok.com/mitihun